สวัสดีครับ เร็วเข้าตามกระหม่อมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิคุณเป็นใครอะ
กระหม่อมได้รับหน้าที่มาพาหนีครับองค์หญิง
เฮ้
ไม่มีเวลาแล้วตามมา
อืมอืมเข้าใจแล้ว
จับมือกระหม่อมเอาไว้เร็วเข้า
อืมอืม
เร่งฝีเท้าหน่อยขอรับฝ่าบาท
ฉันก็พยายามอยู่นี่แล้วไง
เร็วกว่านี้อีกครับ
นี่ก็เร็วสุดของฉันแล้วนะคะ นาย
ไกลถึงทางออกแล้วองค์หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันไม่ไหวแล้วฉันขอ
พวกเราไม่มีเวลามาพักหรอกขอรับ
แต่แต่ฉันวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว
นี่คุณอยากให้พวกนั้นมาจับตัวคุณไปลงนรกอีกหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่มีทาง
ถ้างั้นก็วิ่ง อิสระ รออยู่ข้างหน้าแล้วขอรับ
อืมอืมอืม
อย่างนั้นแหละ ครับ
นั่นพวกทหารทำไงดีพวกนั้นวิ่งตามหลังพวกเรามาแล้วนะ
ฮะ ฮะ เฮ้ยไม่มีทางเลือกแล้วฝ่าบาท ขอเสียมารยาทนะขอรับ
นายนายจะทำอะไรอ่ะนายจะอุ้มฉันโดดงั้นเหรอ
ช่วยหยุดคำถามก่อนขอรับฝ่าบาท ผมจะนับถึงแค่สามนะครับ
แต่แต่ว่านั่นมัน
โปรดเชื่อกระหม่อม
ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้นะ
เชื่อใจกระหม่อม
สูงแบบเนี้ยฉันมีหวังไม่รอดแน่ๆ
สาม เอ้ย
อ้าย โอ๊ย
ภารกิจเสร็จสิ้นหลังจากนี้ก็
โอ๊ย กระโปรงฉันหมดมันหมดแล้วเนี่ยแต่บ้าหันไปนะ
เออเออเออ